สวัสดีผู้รับชมผู้รับฟังผู้ที่ชื่นชอบในการทำนายการเสี่ยงทายการพยากรณ์ทุกท่านสำหรับช่อง9พยากรณ์นี้จะเป็นช่องที่มุ่งเน้นการทำนายการเสี่ยงทายและการพยากรณ์เพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นไม่ส่งเสริมให้เชื่อถือให้ยึดถือให้งมงายในเรื่องดังกล่าวหากชื่นชอบชื่นชมถูกใจโดนใจการทำนายก็ดีแนวทางของช่องก็ดีรบกวนฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามและพูดคุยแสดงความคิดเห็นที่ช่อง9พยากรณ์นี้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจเป็นแรงผลักดันในการทำคลิปการทำนายการเสี่ยงทายการพยากรณ์ในครั้งต่อๆไปเพื่อไม่ให้เสียเวลาเชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลย
คำเตือนช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ผู้รับชมรับฟังทุกท่านไม่ว่าจะเป็นใครจะมีอายุเท่าไร จะต้องใช้สติปัญญาและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังอย่างถี่ถ้วนรอบคอบ อย่าเชื่ออย่าหลงอย่างมงายโดยเด็ดขาด
สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ดวงชะตาครึ่งปีหลัง 2566 นี้ ด้านการงาน คนที่ว่างงาน คนที่ยังไม่มีงานทำ จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้ การศึกษา การพัฒนา ทักษะและประสบการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการใช้ชีวิต เรื่องการงาน การทำงาน ให้ใช้โอกาสในช่วงที่ว่างงานในช่วงนี้ เก็บเกี่ยวความรู้ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ให้ใช้ความมุ่งมั่นตั้งใจ กระตือรือร้น พยายามให้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ เพราะเป็นจังหวะที่ดี ที่เหมาะสม มีแนวโน้มที่จะสำเร็จได้ในสิ่งที่ต้องการ และเมื่อมีพื้นฐานที่ดีแล้ว มีความพร้อมทั้งความรู้ความสามารถ การหางาน การสมัครงาน การทำงาน ก็จะทำได้โดยง่าย ราบรื่น เรียบร้อย มีโอกาสที่จะได้งาน ได้ตำแหน่งหน้าที่ ได้ทำงานในหน่วยงาน องค์กร บริษัท ตามที่ต้องการ ตามที่อยากได้ แต่จะต้องให้ความสำคัญในเรื่องความละเอียด ความรอบคอบ จะพูดอะไร จะทำงาน จะลงลายมือชื่อในเอกสาร ในสัญญาอะไร ต้องดูให้ดี อย่าประมาท อย่ามักง่าย จะต้องใส่ใจในรายละเอียดในทุกๆขั้นตอนควรใช้สมองใช้มือทำมากกว่าใช้ปาก อย่าจู้จี้ อย่าขี้บ่น แล้วสิ่งต่างๆก็จะดีเอง ไม่มีอะไรต้องกังวล คนที่ทำงานแล้วมีงานทำ ทำงานประจำ งานอิสระ มีธุรกิจ กิจการ ช่วงเวลานี้ในช่วงแรกจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่มีความเคร่งเครียด ไม่มีความวิตกกังวล สิ่งต่างๆ การทำงาน การบริหารการจัดการ อยู่ในการควบคุม อยู่ในการดูแล มีความรู้มีความสามารถในการแก้ไข ในการจัดการได้เป็นอย่างดี ทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ไม่มีปัญหาอุปสรรค ไม่มีอะไรที่ร้ายแรง สามารถผ่อนคลาย วางใจได้ แต่ความสุขก็ดี ความสงบก็ดี จะไม่คงอยู่ไปตลอด เมื่อเวลาผ่านไป หากประมาท ไม่ระวังตัว ไม่เตรียมตัว ยังหลงอยู่ในภาพของความสุขในช่วงเวลาเดิมๆ เมื่อถึงเวลาจะมีโอกาสได้พบกับความเหน็ดเหนื่อย ความอ่อนล้า ในการต่อสู้ ดิ้นรน ในการจัดการกับสิ่งต่างๆ จะต้องอดทน พยายาม มุ่งมั่น ในการแก้ไขจัดการอุปสรรคมากมาย ไม่มีเวลาให้ท้อ ไม่มีเวลาให้ถอย แต่ละวินาที ล้วนมีค่า มีความสำคัญ ไม่มีโอกาสให้ทำตัวตามสบายได้อีก ไม่มีโอกาสสำหรับข้อผิดพลาดจะต้องทุ่มเททุกๆอย่างที่มีเพื่อให้ผ่านพ้นในช่วงเวลานี้ไปให้ได้ อย่าคิดหวังพึ่งโชคชะตา ผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับแรงกายแรงใจของตนเอง ล้วนๆ ด้านการเงิน ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่จะได้พบกับการเปลี่ยนแปลง โดยจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น หาเงินหาช่องทางในการสร้างเงินต่อเงิน การลงทุนต่างๆ ได้หลากหลายเส้นทาง หลากหลายช่องทาง จะได้รับดอกผลกำไร ผลประโยชน์ ผลตอบแทนต่างๆ ที่ได้มีการลงทุนลงแรงเอาไว้ส่งผลให้มีกิน มีใช้ มีจ่าย มีเก็บ มีออม ได้อย่างดี ได้อย่างสบาย ราบรื่น เรียบร้อย ไม่สะดุดติดขัดไม่เจอปัญหาอะไรที่ร้ายแรง แต่ต้องระมัดระวังการทำอะไรที่สุ่มเสี่ยง อย่าทำอะไรเกินตัว อย่าโลภจนเกินไป ถึงจะมีโอกาสได้รับโอกาสเห็นเส้นทางในการสร้างเงินสร้างรายได้มากมาย แต่ก็ต้องเลือกให้เหมาะสมให้พอดีกับความรู้ความสามารถกำลังกายกำลังใจ ให้เลือกหนทางที่มั่นคง หนทางที่สามารถพัฒนาต่อไปได้ในระยะยาวอะไรที่เกินความรู้ความสามารถอะไรที่สุ่มเสี่ยง เสี่ยงทั้งในการลงทุน เสี่ยงทั้งในเรื่องกฎหมาย วางได้ก็ต้องวาง ปล่อยได้ก็ต้องปล่อย เลี่ยงได้ยิ่งดี แล้วจะพบกับผลสำเร็จ พบความมั่นคงทางการเงิน มีเงินมีทองและมีแนวโน้มที่ดีอย่างแน่นอน ด้านความรัก คนที่โสด คนที่ยังไม่มีคนรัก คู่รัก เป็นช่วงเวลาที่ต้องรอคอย ซึ่งเป็นการรอคอยที่มีความหวังที่มีโอกาสสำเร็จสมหวัง รอจังหวะ รอโอกาสเพื่อผลลัพธ์ที่ดี สำหรับคนที่ช่วงนี้ไม่ได้ต้องการที่จะมีใครคบใคร ไม่คิดที่จะหาแฟน หาคนรัก หาคนคุย มีความสุข มีความสนุกกับการอยู่เป็นโสด ก็ควรโสดไปก่อน ใช้ชีวิตอยู่กับตนเองไปก่อนแต่ถ้าใครที่มีความเหงา อยากจะมีใครสักคน หรือสำหรับคนที่มีความต้องการที่จะมีคนรัก คู่รัก อยากมีแฟนในช่วงนี้ ต้องทำใจ ต้องใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบร้อน ถึงเวลารอก็ต้องรอ ถึงเวลาคอยก็ต้องคอย ต่อให้เร่งต่อให้รีบ ถ้าจังหวะไม่ได้ เวลายังไม่ได้ มันก็มีแนวโน้มที่จะไม่ได้ ไม่สำเร็จ ไม่สมหวัง และที่สำคัญจะต้องทำตัวให้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ รู้จักการใช้เหตุผล ไม่เอาแต่ใจ ไม่ใช้แต่อารมณ์ ต้องสุขุมรอบคอบ ทำตัวให้สามารถเป็นที่พึ่งพาได้ และเมื่อโอกาสเหมาะสม เวลาเหมาะสม ก็จะได้พบได้เจอคนที่ถูกตาถูกใจ ได้มีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้ ได้สานสัมพันธ์ มีโอกาสได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ ตามที่ต้องการ ส่วนคนที่มีคู่รัก คนรัก คนคบหาคนศึกษาดูใจ จะเป็นช่วงเวลาที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ได้มีโอกาสในการทำสิ่งต่างๆ ทำกิจกรรมต่างๆ ที่ไม่เคยทำมาก่อน มีโอกาสได้ลองอะไรใหม่ๆ เช่น ไปทานข้าวร้านที่ไม่เคยไปมาก่อน ไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนในสถานที่ใหม่ๆ ซื้อรถใหม่ซื้อบ้านใหม่ด้วยกัน ทำงานทำธุรกิจกิจการด้วยกัน ร่วมกันเปิดบริษัทใหม่ซึ่งรวมไปถึงกิจกรรมกระชับความสัมพันธ์ต่างๆ การที่ทำอะไรใหม่ๆ ทำอะไรที่ไม่เคยทำในช่วงนี้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี มีแนวโน้มไปในทางที่ดี โดยเฉพาะหากมีการเดินทาง ยิ่งได้เดินทาง มีโอกาสดูแลกัน มีโอกาสเรียนรู้กันมากขึ้น ก็จะมีโอกาสพัฒนาความรักความสัมพันธ์มากขึ้น เพิ่มขึ้น ส่งผลต่อความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ดังนั้นแนะนำว่าควรหาเวลาที่ตรงกัน ให้เวลากันและกัน เพื่อไปพักผ่อน ไปท่องเที่ยว ไปใช้เวลาด้วยกัน จะได้ไม่พลาด โอกาสดีๆในช่วงนี้ สุดท้ายนี้เพื่อเป็นการสร้างบุญ ร่วมบุญ สร้างกุศล ให้ผลบุญได้หนุนนำ นำพา ให้เป็นเหตุ เป็นปัจจัย ส่งเสริมให้พบให้ได้รับความเจริญ ความเป็นมงคล ก็ขอให้ทุกท่าน ตั้งใจ สวดมนต์ ภาวนา นั่งสมาธิ ทำสมาธิ ทำให้มาก ทำให้บ่อยครั้งยิ่งดี จะได้มีสติ มีปัญญา มีความใจเย็น มองเห็นสิ่งต่างๆ ได้เด่นชัด มีเหตุผลตัดสินใจบนเหตุผลมากขึ้น รวมไปถึง ควรที่จะทำทาน บริจาคทาน บริจาคเงินให้กับหน่วยงาน องค์กรสาธารณกุศลต่างๆ ที่ท่านต้องการ ที่ท่านสนใจ แต่ถ้ายังไม่รู้ว่าจะทำทาน บริจาคทาน บริจาคเงินที่ไหนดี ก็ขอแนะนำหนึ่งในตัวเลือกที่ดี ให้ทำทาน บริจาคทาน บริจาคเงินกับทางวัดพระบาทน้ำพุ มูลนิธิธรรมักและเครือข่ายวัดพระบาทน้ำพุตามเลขบัญชีที่ปรากฏนี้ และสามารถเข้าไปติดต่อได้โดยตรง หรือไปหาข้อมูลเว็บไซต์ของทางวัดเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงและใช้ประกอบในการตัดสินใจก็ได้เช่นกัน